มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ เรื่อง pronoun เนี่ยออกข้อสอบทุกชุดแน่นอน ใครลง TOEIC Go ไปแล้วไปจำสูตรให้ดีๆ ใช้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน choice มี he his him แล้วก็ himself เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy จ้า เดี๋ยวมาดูทีละตัว ใครพื้นฐานน้อยก็ฟังไปเลยนะฮะ เริ่มจาก he ก่อน he เป็น pronoun pronoun เนี่ยหมายถึงสรรพนาม เช่น I you we they he she อะไรพวกนี้ต่อไปสอบเนี่ยจะมีประมาณ สี่ห้า ตัวที่นักเรียนต้องทราบ ตอนนี้ก็จำตัวที่ครูเบิร์ตสอนไปก่อน he แปลว่าเขา มันเป็น pronoun ในตำแหน่ง subject เป็น subject หมายความว่ามันจะอยู่หน้า verb แท้ อยู่หน้า verb แท้ เช่นเราบอกว่า he went to the store เขาเนี่ยไปที่ร้านเพื่อที่จะซื้อของชำพวกอาหารแห้ง พวกน้ำ พวกขนมปังมากินเก็บไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย he นำหน้า verb แท้คือ went ใช้ he เท่านั้นนะ เพราะมันอยู่ในตำแหน่ง subject จะไปใช้ him เนี่ยไม่ได้ he นำหน้า verb he นำหน้า verb ถัดไปกลัวพูดเสียงหลงมากเลยคำนี้ his แปลว่าของเขา มันเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของครูเบิร์ตขอเรียกสั้นๆว่า possessive แล้วกัน จริงๆ มันจะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่า possessive pronoun แต่ขอไม่พูดถึงเอาแบบพื้นฐานก่อน his เนี่ยมันจะนำหน้าคำนามฮะ เพราะเวลาที่เราบอกว่าอะไรเป็นของเขา เราต้องพูดถึงสิ่งนั้นสิ เฮ้ย his wife เมียของเขาเนี่ยหน้าตาดีมากเลยนะ his car รถของเขาก็แพงมาก อิจฉามาก his นำหน้าคำนาม เช่น that is his book on the table นั่นมันคือหนังสือของเขาวางอยู่บนโต๊ะ อุ้ยมีอะไรไม่รู้หกใส่สีชมพูแป่นเลย his นำหน้าคำนามคือ book อย่างนี้เป็นต้น his นำหน้าคำนาม his นำหน้าคำนาม ถัดไป him แปลว่าเขาเหมือนกับ he นะ แปลว่าเขาเหมือนกับ he แต่ถ้า he เนี่ยอยู่หน้า verb เพราะมันเป็น subject แต่ถ้าเกิดเป็น him แปลว่าเขาในตำแหน่ง object ถ้าเป็น object ดูยังไง ถ้าเป็น object คือมันมักจะอยู่หลัง verb หรือไม่ก็หลัง preposition อยู่หลัง verb หรือหลัง prepo อยู่หลัง verb หรือหลัง prepo prepo ก็พวก in on at by with to อะไรพวกเนี้ย เช่น I gave the letter to him yesterday ฉันนะส่งจดหมายรักไปให้ผู้ชายคนนั้นเมื่อวานเนี่ยแหละเขาหายกริบเลยแก เขาจะรักฉันกลับไหมอะไรเงี้ย รอแป๊บหนึ่งเผื่อเขายังไม่ได้อ่านนะฮะ him ถูกแล้ว เพราะว่ามันอยู่หลัง prepo คือ to นั่นเอง ต้องใช้ him ห้ามใช้ he to he ไม่ได้นะฮะ ฟังดูหวาดเสียวยังไงก็ไม่รู้ him อยู่หลัง verb หรือหลัง prepo ถัดไปครับคือคำว่า himself แปลว่าตัวของเขา คำนี้ก็มักอยู่ในตำแหน่ง object เหมือนกับ him เลย คืออยู่หลัง verb หรือหลัง prepo ได้ แต่แต่แต่ himself มักจะใช้เมื่อ subject กับ object เป็นคนเดียวกัน himself ใช้เมื่อ subject กับ object เป็นคนเดียวกัน He burnt himself while cooking dinner อย่างนี้เขาบอกว่าเขาว่า แบบทำอาหารแล้วไฟลวกอ่ะ ไฟลวกตัวเองอ่ะ สื่อประมาณนั้นฮะ he กับ himself คือคนเดียวกัน ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น he burned him จะกลายเป็นคนละคนแล้วนะ ต้อง he burned himself คือทำไฟลวกตัวเอง ก็ไฟมันแรงขนาดนี้นะครับ แต่หล่อล่ำให้อภัยนะฮะ himself ใช้เมื่อ subject object เป็นคนเดียวกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะว่าต้องการอะไรกันแน่ ทวนก่อนหนึ่งรอบแล้วกัน he นำหน้า verb he นำหน้า verb his นำหน้าคำนาม his นำหน้าคำนาม him อยู่หลัง verb หลัง prepo him อยู่หลัง verb หลัง prepo เหมือน himself เลย แต่ himself เนี่ยมีข้อแม้ว่า subject กับ object ต้องเป็นคนเดียวกัน มาดูโจทย์นะครับ โจทย์ของเราเนี่ยช่องว่างอยู่หน้าคำนามฮะคือ research team research ก็คำนาม team ก็คำนาม เป็นคำผสมฮะคำนามซ้อนคำนามเรียกว่าคำผสม ให้มองก้อนนี้ว่าเป็นคำนามก้อนเดียวกันไปเลย ช่องว่างอยู่หน้าคำนาม ยึดหน้าคำนามไปเลย ตอบเป็น his คือข้อ b boy เพราะ his นำหน้าคำนามได้ใช่ปะ he ผิด เพราะ he นำหน้า verb him ผิด เอ้า แต่มันอยู่หลัง prepo นี่ ปกติ him จะไม่นำหน้าคำนามนะ อยู่หลัง prepo แล้วมันนำหน้าคำนามเนี่ยไม่ใช่ him แน่นอน himself ก็ลักษณะเดียวกัน ปกติจะไม่ได้อยู่หน้าคำนาม อันนี้คือการเก็งโดยใช้สูตร แต่ลองแปลดูก็ได้ เขาบอกว่าดรจอห์นสันเนี่ยจะเขาจะมีเขาเนี่ยจะพูดในงานสัมมนากับทีมงานวิจัยของเขากับทีมวิจัยของเขา ดรจอห์นสันจะพูดในงานสัมมนาพร้อมกับทีมวิจัยของเขา he him himself ไม่ถูกทั้งความหมายแล้วก็ไวยากรณ์ครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าครูเบิร์ตลืมชื่อนะครับ ลืมชื่อน้องคนนี้เดี๋ยวขอดูโพยแป๊บหนึ่งได้ไหมว่าชื่อน้องอะไร โรซาโรซาโรซาเนี่ยเขาไม่ใช่ปลากระป๋องนะครับ โรซาเนี่ยเขาทำอาชีพแม่บ้าน ให้กับตระกูลร่ำรวยตระกูลหนึ่ง ชื่อว่าตระกูลก็ลืมชื่อตระกูลอีกนะฮะ ตระกูลแฮร์ริสันเขาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดทั่วไปอ่ะ ปรากฏว่าโรซาเนี่ยเขาชอบมีงานอดิเรก ปั้นพวกเครื่องปั้นดินเผาเป็นแบบตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยชอบมากก็ฝึกปั้นมาเรื่อยๆ ไม่บอกให้ใครทราบ มีวันหนึ่งฮะโรซาเนี่ยเผลอทำตุ๊กตาปั้นของตัวเองเนี่ยหล่นอยู่ในบ้านของคุณแฮร์รี่แฮร์ริสันชื่อว่าแฮร์ริสันไหมลืมอีกแล้วแฮร์ริสันหล่นอยู่ในบ้านของตระกูลแฮร์ริสันปรากฏว่าคุณนายของตระกูลเนี่ยมาเห็นเข้า ก็เลยถามว่าอันนี้รูปปั้นใครอ่ะสวยมากเลยนะ โรซาเขาบอกเออคือเป็นของหนูเองค่ะ หนูขอโทษจริงๆที่เผลอทำหล่นเออต่อไปจะไม่ทำของหล่นอีกแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนึกว่าเจ้าของบ้านจะดุ แต่เจ้าของบ้านบอกว่าสวยมากเลยนะ เธอมีพรสวรรค์มากจริงๆ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของแกลเลอรี่ที่เป็นเพื่อนฉันเผื่อเขาสนใจ ปรากฏว่าโรซานำผลงานทั้งหมดที่ตัวเองเคยปั้นเนี่ยไปเสนอให้แก่เจ้าของแกลเลอรี่ดู เจ้าของแกลเลอรี่ชอบมาก เฮ้ย อันเนี้ยสามารถตั้งโชว์เอาไปขายได้เลยนะราคาแพงด้วย เพราะเป็นงานที่ละเมียดละไมมาก พอไปวางขายปั๊บ ขายหมดทันที แล้วผลงานของโรซาก็โด่งดังไปทั่วประเทศ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า let your passion be the compass. Compass คือเข็มทิศ passion คือความหลงใหลความรักในงานก็ได้ That guides you to your purpose. Purpose คือจุดประสงค์ฮะเขาบอกว่าจงให้ความรักความหลงใหลของคุณเนี่ยเป็นดั่งแพะ เป็นดั่งเข็มทิศนำทางนำทางคุณไปสู่จุดประสงค์แห่งชีวิตของคุณ เหมือนดังโรซาเขามีใจรักในการปั้น เขาฝึกไปเรื่อยๆอ่ะแต่ถึงแม้โรซาจะบังเอิญทำตกก็จริงอ่ะ แต่ว่าหล่อนก็มีความมั่นใจพอสมควรในการที่จะนำผลงานเนี่ยไปเสนอให้แก่เจ้าของแกลเลอรี่ และในที่สุดหล่อนก็ได้พบเป้าหมายแห่งชีวิตว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อทำงานปั้นนะ ฉันสามารถยึดอาชีพงานปั้นเป็นอาชีพหลักได้นะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีแบบโรซาถูกไหมอาจจะต้องทำงานอื่นก่อน ที่จะไปทำงานที่ตัวเองรักได้ ต้องบอกแบบนี้นะ สมัยก่อนเลยอะครูเบิร์ตเคยเชื่อว่า ขอให้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก ยังไงต้องได้ดี แต่บางทีก็อาจจะไม่จริงนะ บางคนเนี่ยสมมติมีใจรักในการร้องเพลง แต่เสียงไม่เพราะและไม่มีพรสวรรค์ในการร้องเลย ก็อาจจะไม่สามารถยึดอาชีพนักร้องได้ถูกเปล่าเลยมีคำแนะนำใหม่ อันนี้ได้ยินจากโค้ช How to นะ เขาบอกว่าจงเลือกงานที่ตัวเองทำได้ดีฮะ แต่งานที่ตัวเองรักให้ทำเป็นงานอดิเรก แน่นอนว่างานที่เรารักเนี่ยถ้าทำเป็นอาชีพได้คือยิ่งดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ ขอให้เลือกงานที่เราทำได้ดีก่อน บางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากเป็นนายแบบนางแบบ แต่ว่าใจรักอย่างเดียวไม่ได้ เขาว่าถนัดในการทำอาหารมากกว่า อาจจะต้องไปเป็นกุ๊กก่อน แล้วก็ระหว่างนั้นอาจจะฝึกเดินแบบไปด้วยก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะฟิตหุ่นไปก่อนอะไรเงี้ย ไม่แน่ไป casting เยอะๆ อาจจะได้งานบางงานได้ แต่ถ้ายึดเป็นอาชีพหลัก อาจจะเงินเดือนไม่พอกินลักษณะนั้นนะฮะ ตอนนี้ใครยังไม่ได้งานที่ฝันไม่เป็นไร ฝึกภาษาอังกฤษไว้ก่อน เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นใบเบิกทางในเป็นส่วนหนึ่งของใบเบิกทาง ช่วยเราเนี่ยได้งานที่เลี้ยงชีพเราได้ ใครต้องสอบ TOEIC หนึ่งเลยนะฮะ แนะนำให้นักเรียนเรียน TOEIC Go ให้จบ แล้วไปสอบได้เลย เพราะมีการปูพื้นสอนเทคนิคครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ มีสูตรลัดแบบไม่แปลด้วย สอนทั้ง listening reading แค่ สามสิบ ชั่วโมงกว่าๆ การบ้านข้ามไปก่อนถ้ารีบอะหลายคนได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ up จากคอร์สนี้คอร์สเดียว แต่ถ้าเวลาเหลือมาเก็งโจทย์ใน The Update เพราะตรงนี้จะเป็นการตี scope ว่าช่วงนี้ออกสอบศัพท์คำไหน grammar เรื่องไหน มีลูกล่อลูกชนอย่างไร อย่าลืมครูเบิร์ตไปสอบบ่อยมาก และได้กี่คะแนนนะ กี่คะแนนนะ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็ม ขอโม้นิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะช่วยนักเรียนเนี่ยไม่เสียเวลาในการต้องจำสิ่งหรือความรู้ทั้งโลก และมีโจทย์ให้ทำเยอะมากนะ โจทย์ครบชุดโจทย์นั้นกันมาโจทย์ครูให้เกินเกินไว้ก่อน ทั้งหมด หมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้มีโปรไม่ถึง สามพัน ก็สามารถซื้อได้ ลองถามผู้จัดการบุ๊กดูที่ LINE ไอ ดี at k u b e r t home LINE ID at k u b e r t home เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ